เรื่องสั้นวันนี้เสนอตอน She burps the baby. The baby cries. Baby ทารก cries ร้องไห้ She looks at it. เธอ looks มอง ที่ it มัน หมายถึงเด็กทารก คำว่า it ถูกใช้แทนคำว่า baby เพราะในภาษาอังกฤษคำว่า baby ยังไม่สามารถบ่งบอกเพศได้ว่าเป็นเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิง หากผู้เขียนไม่ได้ระบุเพศของทารกอย่างชัดเจน การใช้ it เป็นการใช้สรรพนามที่เป็นกลางทางเพศ หรือว่าไม่เจาะจงเพศของทารก ดังนั้นการใช้ it สำหรับทารกเป็นเรื่องปกติมากในภาษาพูด She talks to it. เธอ talks คุย กับ it มัน หมายถึงเด็กทารก The baby cries some more. Baby เด็กทารก cries ร้องไห้ Some more อีก She picks it up. เธอ picks อุ้ม it มัน หมายถึงเด็กทารก up ขึ้นมา She holds it. เธอ holds แปลว่า อุ้มเอาไว้ it เด็กทารก ความหมายก็คือ อุ้มเด็กทารกไว้ She pats the baby on the back. เธอ pats ตบเบาๆ baby เด็กทารก on the back ด้านหลังหรือบริเวณหลัง ความหมายก็คือ เธอตบหลังเด็กทารกเบาๆ The baby burps. เด็กทารก burps เรอ She put the baby down. เธอ put วาง เด็กทารก down ลง She looks at it. เธอ looks มอง ดูที่ เด็กทารก The baby looks at her. เด็กทารก looks มอง at ที่ her เธอ It smiles at her. มันหมายถึงเด็กทารก smiles ยิ้ม ให้กับ her เธอ จบเรื่อง She burps the baby.